บทสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก ต้นฉบับเดิมมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตอน และความหมายสำหรับผู้ฝึกใหม่ พระคาถา ยอดกัณฑ์พระไตรปิฎก ตอนที่หนึ่ง อิติปิโสภควา อะระหังวัจจโสภควา อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธวัจจโสภควา อิติปิโสภควา วิชาจารณสัมปันโนวัจจโสภควา อิติปิโสภควา สุคโตวัจจโสภควา อิติปิโสภควา โลกวิทูวัจจโสภควา พระคาถา ยอดกัณฑ์พระไตรปิฎกตอนที่สอง อะระหังตังสรณังคัจฉามิ อะระหังตังศิรสานะมามิ สัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิ สัมมาสัมพุทธังศิรสานะมามิ วิชาจารณะสัมปันนังสรณังคัจฉามิ วิชาจารณะสัมปันนังศิรสานะมามิ สุขตังสรณังคัจฉามิ สุขตังศิรสานะมามิ โลกวิทังสรณังคัจฉามิ โลกวิทังศิรสานะมามิ พระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกตอนที่สาม อิติปิโสภควา อนุตตโรวัจจโสภควา อิติปิโสภควา ปุริสธรรมสารถิวัจจโสภควา อิติปิโสภควา สัทธาเทวมนุสสานังวัจจโสภควา อิติปิโสภควา พุทโธวัจจโสภควา พระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกตอนที่สี่ อนุตตรังสรณังคัจฉามิ อนุตตรังศิรสานะมามิ ปุริสธรรมสารถิสรณังคัจฉามิ ปุริสธรรมสารถิศิรสานะมามิ สัทธาเทวมนุสสานังสรณังคัจฉามิ สัทธาเทวมนุสสานังศิรสานะมามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังศิรสานะมามิ พระคาถายอดกัณฑ์พระไตรปิฎกตอนที่ห้า อิติปิโสภควา รูปขันโทอนิจจลักษณะปารมีจะสัมปันโน อิติปิโสภควา อิติปิโสภควา เวทนาขันโทอนิจจลักษณะปารมีจะสัมปันโน อิติปิโสภควา อิติปิโสภควา สัญญาลขันโทอนิจจลักษณะปารมีจะสัมปันโน อิติปิโสภควา อิติปิโสภควา สังขารขันโทอนิจจลักษณะปารมีจะสัมปันโน อิติปิโสภควา อิติปิโสภควา วิญญาณขันโท อนิจจลักษณะปารมีจะสัมปันโน อิติปิโสภควา